ลำดับที่เก้า ผลแห่งการบูชาพระพุทธเจ้า พระพุทธภาษิต ปูชาระเหปูชยโต บุตเทยะดิ จะสาวเก ปะปัญจะ สมติกันเต ติโนโสกะ ปริตเดเว เตตาดิเสปูชยโต นิบุเตอนุโตภเย นะสกาปุญญังสั่งฆาตุง อิเมตตมปิ เกนจิ แปลความว่า เมื่อบุคคลบูชาคนที่ควรบูชาอยู่คือพระพุทธเจ้า หรือสาวกของพระพุทธเจ้าผู้ข้ามพ้น ปะปัญจธรรม วงเล็บ ในวงเล็บเครื่องเนินช้า เสียได้แล้ว ข้ามพ้นความโศกเลยความร่ำไรรำพันได้แล้ว เมื่อบูชาบุคคลเช่นนั้นอยู่ผู้ดับสนิทแล้ว ผู้ไม่มีภัยในที่ไหนๆบุคคลย่อมไม่อาจนับบุญได้ว่า บุญนี้มีประมาณเท่านี้ อธิบายความ จะพรรณนาคุณสมบัติของพระพุทธเจ้าหรือสาวกของพระพุทธเจ้าสี่ประการคือ หนึ่ง ผู้ข้ามพ้นปะปัญจธรรมได้แล้ว สอง ผู้พ้นความโศกและความร่ำไรรำพันได้แล้ว สาม ผู้ดับสนิทแล้ว สี่ ผู้ไม่มีภัยในที่ไหนๆ ปะปัญจธรรมนั้นทรงหมายเอากิเลสสามประการคือ ตัณหาหนึ่ง มานะทิมานะหนึ่ง ทิฏฐิหนึ่ง กิเลสทั้งสามประการนี้เรียกปะปัญจธรรม เพราะทำให้เนิ่นช้าวนเวียนอยู่ในสังสารวัฏไม่อาจข้ามทางกันดารหรือวัฏสงสารไปได้ กิเลสสามประการนี้เรียกคาหะก็มี คาหะแปลผู้แปลว่าผู้ยึดไว้ ดึงไว้เหนี่ยวรั้งไว้ ตัวอย่างในอนัตตลักขณสูตรแสดงคาหะทั้งสามประการคือ หนึ่ง เอตังมะมะ เท่ากับ นั่นของเราเป็นตัณหาคาหะ สอง เอโซหะมัสมิ เท่ากับเราเป็นนั่นจัดเป็น มานะคาหะ สาม เอโซเมอัตตา เท่ากับ นั่นเป็นตัวตนของเราจัดเป็นทิฏฐิคาหะ ตัณหาคือความดิ้นรนจับฉวยสิ่งต่างๆโดยเข้าไปยึดมั่นถือมั่นว่า นั่นของเรานี่ของเรา มานะคือความทะนงตนว่าเราเป็นนั่นเป็นนี่ เราดีกว่าเขาเราเสมอเขาเราต่ำกว่าเขา ทิฏฐิคือความยึดมั่นในความเห็นในตัวตนว่านั่นคือตัวตนของเรา พระศาสดาตรัสว่า ปุตตามัตถิธนมัตถิอิติบาโลวิหัญญติอตาหิอัตโนนัตถิกุโตปุตตากุโตธนัง คนเขาเดือดร้อนว่า บุตรของเราทรัพย์ของเราความจริงแล้ว ตนของตนก็ไม่มีแก่ตนบุตรและทรัพย์จักมีได้อย่างไร พิจารณาตามปรัชญาสายสุญญวาทและโยคาจารย์ พระพุทธภาษิตนี้ยืนยันความเป็นอนัตตาและสุญญตาแห่งสิ่งทั้งปวง ทุกสิ่งทุกอย่างโดยไม่มีโดยตัวของมันเองที่เห็นว่ามีเพราะตัณหาอุปทานเข้าไปจับต่างหาก เมื่อยังมีตัณหาอุปาทานอยู่ ความโศกความรำพันบ่นเพ้อถึงก็ตามมา พระพุทธเจ้าและพระสาวกอรหันต์ ละตัณหาและอุปาทานได้แล้ว จึงไม่มีความโศกความร่ำไรรำพันอันเป็นผลของตัณหาอุปทานอีกต่อไป ตัณหามานะทิฏฐิของท่านดับสนิทแล้วจึงเป็นผู้ไม่มีภัยในที่ไหนๆ หมดความรักความชัง ภัยก็เป็นอันหมดไปด้วยสมดังพระพุทธพจน์ว่า ปิยโตชายเตโสโกปิยโตชายเตพยัง ปิยโต วิปปมุต ตัสสะ นัตถิโสโกกุโตพยัง พระบาลีว่า เปมโตชายเตโสโกก็มี ความว่า ความโศกและภัยย่อมเกิดจากความรักและสิ่งที่รัก เมื่อพ้นจากความรักและสิ่งที่รักแล้วความโศกและภัย จะมีได้อย่างไร ภัยนั้นตามตัวอักษรแปลว่าสิ่งที่น่ากลัว พระพุทธเจ้าไม่มีสิ่งที่น่าที่สิ่งที่ทรงกลัว สะทกสะท้าน พระโลมาราบสนิทในที่ทุกแห่งไม่ทรงกลัวสิ่งใด เพราะกิเลสอันเป็นเหตุให้กลัวได้ทรงละเสียแล้ว การบูชาท่านผู้มีคุณควรบูชาดังกล่าวมา ใครๆไม่อาจคำนวณผลได้ว่าประมาณเท่าใด คือมีมากเหลือประมาณ เช่นการบูชาของนายสุมนมาลาการ การบูชาของนางปัญจปาปา นางอุมาทันตี วงเล็บเปิดเรื่องเหล่านี้ข้าพเจ้าได้กล่าวไว้แล้วในสาระสำคัญแห่งมงคลสามสิบแปดข้อ ว่าบูชาคนที่ควรบูชาและคาถาว่าโดยทานวงเล็บปิด การบูชาท่านผู้ควรบูชานั้นมีสองอย่างคือ อามิสบูชาหนึ่งปฏิบัติบูชาหนึ่ง การบูชาด้วยวัตถุสิ่งของเช่นดอกไม้ธูปเทียนเครื่องสักการะอื่นๆและการให้อาหารเสื้อผ้า ที่อยู่อาศัยและยาแก้โรคเพื่อบูชาคุณ เรียกว่าอามิสบูชาแปลว่าบูชาด้วยอามิส การปฏิบัติตามคำสอนของท่านผู้ควรบูชานั้น เรียกว่าปฏิบัติบูชาในสองอย่างนั้น พระพุทธเจ้าทรงยกย่องปฏิบัติบูชาว่าเป็นเยี่ยม เพราะสามารถทำตนให้พ้นจากทุกข์ได้โดยสิ้นเชิง เมื่อพระพุทธเจ้าจวนจะนิพพานทรงปลงพระชนมายุสังขารแล้ว ภิกษุทั้งหลายต่างก็โศกเศร้ารำพันถึงพระองค์ แต่มีพระสองรูปไม่เศร้าโศก ไม่ยอมชุมนุมรำพันถึงพระศาสดา พระสองรูปนั้น รูปหนึ่งชื่อธรรมาราม อีกรูปหนึ่งชื่อ อัตตดัตถะ ภิกษุทั้งหลายอื่นเห็นอาการของท่านทั้งสองแล้ว นำความไปกราบทูลพระศาสดาว่า เมื่อพระองค์ปลงพระชนมายุสังขารแล้ว ภิกษุทั้งหลายต่างสนทนากันเป็นกลุ่มๆ อาลัยในการที่พระองค์จะต้องปรินิพพานในอีกสี่เดือนข้างหน้า แต่พระธรรมารามและพระอัฏฐ ดัตถะไม่มีอาการโศกเศร้าเสียใจเลย ไม่ร่วมสนทนาถึงพระองค์กับภิกษุทั้งหลายอื่น พระศาสดาให้เรียกภิกษุสองรูปนั้นมาเฝ้าตรัสถามว่าเหตุไรจึงทำเช่นนั้น ภิกษุทั้งสองรูปกราบทูลเหมือนกันว่า ข้าพระองค์บวชในศาสนาของพระองค์อุทิศพระองค์ เมื่อทราบว่าพระองค์จักปรินิพพานในอีกสี่เดือนข้างหน้า ข้าพระองค์คิดว่าควรจะต้องรีบทำความเพียร เพื่อทำที่สุดแห่งทุกข์ก่อนที่พระองค์จะปรินิพพาน เพื่อเป็นการบูชาพระองค์ให้ให้ทันตาเห็น เพราะเหตุนี้แหละข้าพระองค์จึงไม่เที่ยวไปเป็นกลุ่มๆกับภิกษุทั้งหลาย ไม่เศร้าโศกรำพันถึงพระองค์อย่างภิกษุทั้งหลายพระเจ้าข้า พระศาสดาทรงสดับแล้วตรัสยกย่องภิกษุสองรูปนั้นว่า มีความคิดดีและกระทำการ สิ่งที่เป็นการบูชาพระองค์อย่างยิ่ง ภิกษุใดต้องการบูชาพระองค์ขอให้ทำอย่างภิกษุสองรูปนี้ เพราะบูชาด้วยการปฏิบัตินั้นชื่อว่าเป็นการบูชาอย่างสูง การบูชาคนที่ควรบูชาหรือสถานที่อันควรบูชา นั้นท่านจัดเป็นมงคลอย่างหนึ่ง มีผลไพศาลนำไปได้แก่ผู้บูชา พระศาสดาตรัสเรื่องนี้ เพราะ ทรงปรารภเจดีย์ทองของพระกัสสปกัสสปทศพลมีเรื่องย่อดังนี้ เรื่องเจดีย์ทองของพระกัสสปทศพล สมัยหนึ่ง พระตถาคตเจ้ามีภิกษุสงฆ์หมู่ใหญ่เป็นพุทธบริวาร เสด็จออกจากเมืองสาวัตถีสู่เมืองพาราณสีโดยลำดับ เสด็จถึงเทวสถานแห่งหนึ่งใกล้บ้านโตไทยคาม ในระหว่างทางทรงแวะประทับใกล้เทวสถานแห่งนั้น รับสั่งให้ พระธรรมพันธพันธาคาริกไปบอกพราหมณ์ ซึ่งกำลังทำกสิกรรมอยู่ในที่ไม่ไกลนักมาเฝ้า พระธรรมพันธาคาริกนั้นหมายถึงพระอานนท์ผู้เป็นขุนคลังแห่งพระธรรมผู้เขียน พระศาสดาตรัสถามว่า พราหมณ์ท่านคิดว่าสถานที่นี้เป็นอะไร ข้าแต่พระโคดมพราหมณ์ทูลตอบ ข้าพเจ้าคิดว่าที่นี้เป็นเจติยสถาน ตามประเพณีของข้าพเจ้าจึงไหว้ เจติยสถานนั้น คือสถานที่ เคารพกันมาตามประเพณี พระศาสดาตรัสให้เขาชื่นชมว่าดีแล้วที่ท่านไหว้เจติยสถานแห่งนี้ ภิกษุที่ตามเสด็จเกิดสงสัยว่า เหตุไรหนอพระตถาคตเจ้าจึงทรงสนับสนุนการไหว้ หรือบูชาเทวสถาน พระทศพลมีพระประสงค์จะทรงแก้ข้อสงสัยของภิกษุทั้งหลาย จึงตรัสเทศนา คติการสูตร วงเล็บเปิด คติการสูตรปรากฏใน มัชฌิมปัญนาตพระไตรปิฎกเล่มสิบสามทรงแสดงถึงเรื่องที่พระองค์เป็นโชติปาละมานพในสมัยนั้น กับคติการอุบาสกในสมัยของพระกัสสปพุทธเจ้า วงเล็บปิด แล้วทรงเนรมิตพระเจดีย์ทองของพระกัสสปทศพล ทั้งสูงและใหญ่ให้ปรากฏแก่ตาของมหาชน แล้วตรัสกับพราหมณ์ว่าการบูชาซึ่งบุคคลที่ควรบูชาอย่างนี้เป็นการสมควรแท้ ดังนี้แล้วทรงแสดงถูปารหบุคคลสี่จำพวก ถูปารหบุคคลคือผู้ควรบรรจุอัฐิไว้ในสถูปเป็นที่บูชาของมหาชน คือพระพุทธเจ้า พระปัจเจกพุทธเจ้า พระอรหันตสาวก และพระเจ้าจักรพรรดิราช ทรงแสดงเจดีย์สามประเภทคือ สรีระเจดีย์หนึ่ง อุเทสิกะเจดีย์หนึ่ง บริโภคเจดีย์หนึ่ง วงเล็บเปิด สรีระเจดีย์คือพระบรมสารีริกธาตุ อุเทสิกเจดีย์คือรูปเคารพ บริโภคเจดีย์คือเครื่องใช้ของท่านเหล่านั้นวงเล็บปิด แล้วตรัสพระคาถาว่า ปูชาระเหปูชยโตเป็นอาทิมีนัยยะดังพรรณนามาแล้วแต่ต้น ถามว่าผลของทานและอปจายนกรรม วงเล็บเปิดการทำความเคารพนับถือวงเล็บปิด ของผู้ทำแก่พระพุทธเจ้าเมื่อยังทรงพระชนอยู่ และผู้ปรินิพพานแล้วต่างกันอย่างไร ตอบว่า เมื่อมีจิตเสมอกันผลย่อมเหมือนกัน สมดังที่ท้าวสักกะเทวราชตรัสไว้ ในวิมานวัตถุว่า เมื่อพระสัมมาสัมพุทธเจ้ายังทรงพระชนอยู่ก็ดี นิพพานแล้วก็ดีเมื่อจิตเสมอกันผลของกรรมนั้นย่อมเท่ากัน เพราะใจเลื่อมใสสัตว์ทั้งหลายย่อมไปสู่สุคติ เมื่อจบเทศนาพราหมณ์นั้นได้บรรลุโสดาปัตติผล พระเจดีย์ทองสูงตั้งโยชน์ได้ตั้งเด่นอยู่ในอากาศตลอดเจ็ดวัน มหาชนพากันมาบูชาเป็นอันมาก ต่อมาคนทั้งหลายมีความคิดเห็นต่างกันออกไป พระเจดีย์ทองจึงหายไป พระเจดีย์ศิลาใหญ่ได้มาแทนที่ตรงนั้น วรรคที่สิบสี่ชื่อพุทธวรรควรรณนารวม